สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเปิดใช้งานเมนูสินค้าคงคลังในระบบ Gosell นะคะ คือเมนูสำหรับจัดการคลังสินค้า สามารถปรับเพิ่มและลดสต็อกสินค้าได้ และยังสามารถดูความเคลื่อนไหวของสินค้าได้อีกด้วย วิธีการเปิดใช้งานคลังสินค้า ให้ร้านค้าไปที่เมนูสินค้าคงคลัง คลิกเปิดใช้งาน เมื่อเปิดใช้งานแล้วจะไม่สามารถปิดใช้งานได้นะคะ จากนั้นระบบจะให้เลือกวิธีการคำนวณ สอง แบบ การเข้าก่อนออกก่อน คือเป็นการคำนวณต้นทุนสินค้าตามลำดับการสั่งซื้อสินค้าแต่ละล็อต และเมื่อมีการขายสินค้าจะคำนวณกำไรจากต้นทุนสินค้า โดยตัดสต็อกตามลำดับการเข้าก่อนออกก่อน ต้นทุนเฉลี่ยที่เคลื่อนที่ในปัจจุบัน คือเป็นการคำนวณหาค่าต้นทุนเฉลี่ยของสินค้าทั้งหมด โดยจะคิดจากจำนวนและต้นทุนเดิม แล้วก็จำนวนและต้นทุนรอบใหม่ นำมาคำนวณรวมกัน แล้วหาค่าต้นทุนเฉลี่ยต่อชิ้นให้ เมื่อทำการเลือกวิธีการคำนวณเรียบร้อยแล้ว จะแสดงรายการสินค้าคงคลัง จากนั้นร้านค้าสามารถกำหนดราคาต้นทุน และจำนวนสต็อกพร้อมขาย ตั้งแต่ขั้นตอนนี้ให้เรียบร้อยก่อนได้เลยนะคะ จากนั้นกดยืนยันเพื่อเปิดใช้งานคลังสินค้า ระบบจะแสดงรายการสินค้าคงคลัง โดยสินค้าทั้งหมดจะอยู่ในคลังสินค้าเริ่มต้นของระบบ คือคลัง My Warehouse และหากต้องการดูรายละเอียดสินค้าแต่ละรายการ สามารถคลิกปุ่มดำเนินการ คลิกปุ่มดู หรือคลิกที่ชื่อสินค้า ระบบจะแสดงรายละเอียดของสินค้าคงคลังขึ้นมาให้ ร้านค้าก็สามารถตรวจสอบรายละเอียดของสินค้าได้ ในแถบข้อมูลสินค้าคงคลัง จะสามารถกำหนดให้ระบบแจ้งเตือนสินค้าใกล้หมด เพื่อให้มีการแจ้งเตือนให้ร้านค้าทราบก่อนสินค้าหมดสต็อก เพียงระบุจำนวนในช่องแจ้งเตือนสต็อก จากตัวอย่างกำหนดแจ้งเตือนสต็อกไว้ สิบ ชิ้น เมื่อจำนวนพร้อมขายเหลือเท่ากับ สิบ ชิ้นหรือน้อยกว่า ระบบก็จะแสดงสถานะสินค้าใกล้หมด เพื่อให้ร้านค้าสามารถสั่งซื้อสินค้าเข้ามาเพิ่ม โดยไม่ต้องรอสินค้าหมดสต็อกนะคะ และเมื่อเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีแท็บการเคลื่อนไหวสินค้าที่จะสามารถตรวจสอบได้ว่า มีการเข้าหรือออกจำนวนสต็อกพร้อมขายจำนวนเท่าไหร่ และจากคลังไหน ที่หน้ารายการสินค้าคงคลัง จะแสดงจำนวนพร้อมขายและสถานะของสินค้าว่าอยู่ในสถานะใดบ้าง สถานะสินค้าใกล้หมด คือจำนวนพร้อมขายเหลือเท่ากับหรือน้อยกว่าจำนวนแจ้งเตือนสต็อกที่ตั้งค่าไว้ สินค้าหมด คือจำนวนพร้อมขายเท่ากับศูนย์นั่นเองค่ะ และเมนูรายการสินค้าคงคลัง ยังมีแท็บตัวกรองที่จะสามารถกรองคลังสินค้า เพื่อดูเฉพาะคลังสินค้าที่ต้องการ และสามารถกรองสถานะของสินค้าได้ และนี่ก็เป็นวิธีการใช้งานเมนูรายการสินค้าคงคลัง หากร้านค้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ